ยินดีต้อนรับสู่ช่องผมนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง The เซอเวอเรน อินดิวิดยูเอิล โดยเจมส์ เดล เดวิดสัน และวิลเลียม รีโมก ซึ่งเป็นหนังสือที่มีการทำนายอย่างกล้าหาญล่วงหน้าและมักทำให้ถูกต้อง ตีพิมพ์ในปี 1997 เดอะ ซอเวอเรน อินดิวิดยูเอิล คาดการณ์ถึงผลกระทบของการปฏิวัติดิจิทัลต่อสังคม โดยคาดการณ์ว่าบุคคลจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเพื่อเสรีภาพทางเศรษฐกิจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้คาดการณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงอำนาจจากสถาบันแบบดั้งเดิมไปสู่บุคคลที่มีอำนาจ โดยเน้นบทบาทของเทคโนโลยีในการกระจายอำนาจและขัดขวางโครงสร้างอำนาจที่จัดตั้งขึ้น ก่อนหน้าบิตคอยน์บุคคลอธิปไตยได้จินตนาการถึงการเพิ่มขึ้นของสกุลเงินดิจิทัล โดยคาดการณ์ว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้บุคคลมีอิสระทางการเงินและท้าทายการควบคุมเงินของรัฐบาลได้อย่างไร โลกาภิวัตน์ตามที่กล่าวไว้ในหนังสือ ได้ให้คำจำกัดความใหม่ของความเป็นพลเมืองและขอบเขตทางภูมิศาสตร์ โดยเน้นว่าการเชื่อมต่อทางดิจิทัลและความคล่องตัวระดับโลกจะปรับเปลี่ยนอธิปไตยส่วนบุคคลอย่างไร เหนือสิ่งอื่นใดบุคคลอธิปไตยได้สนับสนุนการเสริมอำนาจและความยืดหยุ่นส่วนบุคคลในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยกระตุ้นให้บุคคลต่างๆปรับตัวและควบคุมอนาคตของพวกเขา บุคคลอธิปไตยไม่ได้เป็นเพียงหนังสือแห่งการคาดการณ์ แต่เป็นแถลงการณ์เกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยส่วนบุคคลและเสรีภาพทางเศรษฐกิจในยุคดิจิทัล ติดตามข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมจาก Vegan AI ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเนื้อหาที่กระตุ้นความคิดเพิ่มเติม